ตอนนี้หัวรวมนะครับ หัวรวมครับพระเครื่องวัดพิกุลทองกันได้นะครับ สวยงามไหม เข้าไม่ถึงเลยครับ เดี๋ยวรอให้คนฟังมีเสน่ห์ล่อไปแล้วกรอบเงิน
เอาอีกแล้วครับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับวันนี้มีน้องชายคนหนึ่งนะครับนำพระเครื่องบ้านๆมาจำหน่ายที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับตอนนี้หัวรวมแล้วครับ หัวรวมครับ นี่ครับเข้าไม่ถึงแล้วนะครับตอนนี้ พระเครื่องจำนวนมากเลยครับนำมาจำหน่ายนะครับ สนามพระเครื่องบ้านๆนะครับวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีตั้งอยู่ณอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะครับอำเภอท่าช้างหรือจังหวัดสิงห์บุรีนะครับอย่าลืมอย่าพลาดแวะเวียนมาสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองกันได้นะครับ เป็นไงลูกพี่ สวยงามไหม
ดูพระครับ
นี่สุดยอด นี่ครับนะตอนนี้นะครับเซียนพระกำลังมุงกันเลยครับ มีพระหลุดพระหลงแน่นอนครับ เชิญกันได้เลยนะครับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองแห่งนี้นะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับพระเครื่องนะครับบ้านๆแบบนี้ราคาส่วนมากจะเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยนะครับแล้วแต่การตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ นี่ครับผมวนดูรอบๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับนะผมจะถ่ายทำนะครับให้ทุกท่านได้ดูนะครับสำหรับการไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับน้องชายนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับนะ น้องชายเขานำพระเครื่องนะครับมาจำหน่ายที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองวันนี้นะครับ กำลังลุมกันเลยครับแสดงว่ามีพระเครื่องหลุดๆนะครับ เข้าไม่ถึงเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวรอให้คนซาก่อนนะครับค่อยเข้าไปเอ่อเลือกหาซื้อนะครับ นี่ครับถ่ายมุมสูงให้ดูนะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็เป็นแผงของบิ๊กเสี่ยวนะครับคนเมืองสิงห์นะครับนะใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับหรือว่าเอ่อจะมาพูดคุยเรื่องพระเครื่องกับบิ๊กเสี่ยวคนเมืองสิงห์ก็ได้นะครับ นี่ครับวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับนะเป็นวันเสาร์ มีเซียนพระมามากมายนะครับ สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองแห่งนี้ตอนนี้นะครับติดนะครับนะติดตลาดแล้วนะครับแล้วก็มีเซียนพระนะครับนำพระเครื่องมาจำหน่ายรวมทั้งประชาชนรอบๆวัดพิกุลทองนะครับนำพระเครื่องบ้านๆนะครับมาจำหน่ายอยู่เป็นประจำนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ วัดพิกุลทองนะครับหรือว่าจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ถ้าอยากสะสมพระเครื่องนะครับหรือจะนำพระเครื่องมาจำหน่ายนะครับนะควรมาแต่เช้านะครับควรมาแต่เช้า ที่นี่นะครับมีของหลุดของหลงแน่นอน คนมีเสน่ห์ล่อเขาอีกแล้วกอบเงิน วันนี้นะครับวันเสาร์นะครับนาเซียนพระมากมายนะครับนำพระเครื่องมาจำหน่ายพี่สมชายก็มาแล้วนะครับนี่ครับสุดยอดเลยครับสวัสดีนะครับพี่ สุดยอดเลยนะครับนี่แผงนี้นะครับบิ๊กเซียวคนเมืองสิงห์นะครับ เท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับบิ๊กเซียวครับห้าสิบบาทบิ๊กเซียวบอกห้าสิบบาททุกองค์นะครับนะมาเลือกหาซื้อกันได้ครับราคาไม่แพงครับราคาไม่แพงของกุนะครับพระกุพระเก่านะครับพระหลง มาได้นะครับตะกรุดเครื่องรางต่างๆนะครับพระใส่กรอบเรียบร้อยแล้วห้าสิบบาทไม่ต้องไปใส่ นี่แบบนี้สวยๆนะครับ ใครที่ชอบนะครับจัดไปนะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับมาซื้อขายกันได้นะครับสำหรับแผงบิ๊กเซียวคนเมืองสิงห์พระกุพระเก่ามีทั้งหมด หลวงปู่บุตรดานะครับใครชอบนะครับสายเมตตามหานิยมนะครับปู่บุตรดามีครับ นี่ครับสุพรรณนะครับพระสุพรรณจัดไปครับใส่กรอบเรียบร้อยแล้ว นี่ครับพระแผงนี่ยังยังคนยังเยอะอยู่นะครับแผงนี้นะครับแผงน้องชายนะครับนี่สุดยอดนะครับมุงกันเต็มเลยนะครับแสดงว่าพระหลุดแน่นอนแผงนี้ อันนี้เป็นแผงของ อพี่ชายอีกคนนึงนะครับ นี่พี่ลีนางส่องสงสัยจะได้ดีๆวันนี้ <laughs> ได้ของดีๆแน่นอนวันนี้แผงนี้มีพระหลุดแน่นอนนี่แผงพี่สมชายนะครับราคาถูกๆนี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายมุมไกลให้ดูนะครับ เซียนพระเยอะแยะมากมายนะครับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับวันนี้ นี่ครับสนุกสนานการเล่นพระนะครับพี่น้องกันทั้งนั้นครับวงการพระเครื่อง เราไม่ปล่อยท่านนะครับ ไปอยู่คนเดียวแน่นอนนะครับสำหรับชาววงการพระเครื่องนะครับเราจะต้องอยู่ด้วยกันนะครับนะอยู่ด้วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปครับ สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับผู้ที่จะมาเยือนนะครับนะมาเที่ยวหรือมาสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับตั้งอยู่ในโดมจอดรถใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ ฝนตกไม่เปียกแดดออกไม่ร้อนมีที่จอดรถนะครับ เป็นพันคันรอบบริเวณวัดมีห้องน้ำนะครับนะรอบวัดนะครับเป็นร้อยห้องนะครับเชิญได้เลยนะครับ
ครับ